ที่เยอรมันเนี่ยอยากเติบโตต้องย้ายงาน
จริง1,000,000%บอกได้เลยว่าถ้าอยากจะเห็นตัวเองอยู่ใน career growth ต้องเปลี่ยนงาน สิ่งที่ชอบมากๆสำหรับ MBA ที่นี่คือการที่เราได้เรียนรู้ไปด้วยกับคนที่มีประสบการณ์มาแล้ว เพราะทุกคนต้องมีประสบการณ์การทำงานมา
เรียนนี้เนี่ย
ครูหนูเนี่ยนะส่งแอปพลิเคชันไปเยอะที่สุดในชีวิต ที่คนบอกว่า 30 เยอะเนี่ยไม่จริงน้อย คือส่งไปคุยกับ HR แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราเพิ่งเรียนจบเราส่ง CV มาวันนี้คุณได้เห็นไหม ฉันคิดว่าฉัน qualify กับงานคุณนะ
ส่งวันนี้แล้วบุกไปเลย
ใช่วันเดียวกัน
โหดมาก
มีอันหนึ่งที่ไม่เคยบอกแม่กับนัดด้วยซ้ำเพราะว่าใช่จะได้รู้วันนี้ก็
อุ้ยจะได้รู้วันนี้เลย ขอต้อนรับเข้าสู่ EINS by DAO วันนี้เรามาสัมภาษณ์กันอีกแล้ว แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะบอกว่าเรามานั่งอยู่กับใครแล้วเราจะคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องบอกทุกคนว่าเป็นอีกหนึ่งสัมภาษณ์ที่ครูตื่นเต้นด้วยแหละ เพราะว่าครูมีความรู้สึกว่าสายงานที่คุณทำสายเวที่คุณเรียนมาค่อนข้างต้องทัฟนะ วันนี้เราอยู่กับแนทแนทมาเรียนในสายอะไรคะเล่าปูมหลังให้เราฟังสักนิดนึงว่าเออที่ไทยเรียนอะไรยังไงมา
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแนทนะคะ อายุ 33 ปี แล้วก็มาอยู่เยอรมันตั้งแต่ปี 2014 ก่อนหน้าที่จะมาเยอรมันเนี่ย เรียนที่ธรรมศาสตร์ สาขาวารสารอินเตอร์ BJM ก็เรียน 4 ปี แล้วก็ทำงาน 1 ปีก่อน ก็คือทำงานในสาขา Advertising Agency อยู่ใน Advertising Agency ชื่อ JWT แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยเราอะอยากมาเรียนต่อ แล้วก็อยากมาเยอรมัน
เดี๋ยวขอขั้นจังหวะหน่อยขั้นจังหวะอ่ะตอนนี้เรารู้จักแนทคร่าวๆแล้วหลายคนก็อุ๊ยสายวารสารก็เป็นอีกสายหนึ่งนะที่พูดกันตามตรงว่าถ้าเรียนสายเนี้ยจากประเทศไทยแล้วเวลาที่จะมาต่อที่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอรมันอยู่เป็นเป้าหมายณเบื้องต้น
ค่ะ ได้ ใช่ใช่
ทีนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนเพราะว่าครูรู้จักกับนัทซึ่งเป็นพี่แฝดของแนทมาก่อนทีนี้คุณบอกว่าเรียนจบทำงานก็เป็น pattern ที่ทั่วไปแหละครูคิดว่าเอ้ยเราเรียนจบแล้วมีประสบการณ์การทำงานระดับหนึ่งคราวนี้เราอยากจะต่อยอด
ใช่ อืม ค่ะ อืม
แต่ต้องย้อนกลับมาก่อนเดี๋ยวจะถามว่าเอ้ยทำไมยังไงเพราะว่าจริงๆอ่ะคุณมีปูมหลังกับเยอรมันมาก่อน
อืมใช่
คุณเคยมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ใช่
ตอนนั้นน่ะไอเดียที่จะมาแลกเปลี่ยนทั้งคู่เลยเนาะมาจากเราเองหรือมาจากที่บ้านหรือมาจากยังไงเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะ มาจากคุณแม่ค่ะ ไม่เคยเราสองคนไม่เคยมีความรู้เรื่องเยอรมันเท่าไหร่ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนชอบอ่านชอบหาข้อมูล แล้วคุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยเธอสองคนควรจะไปเรียนเยอรมัน เพราะหนึ่งเยอรมันดังในด้าน engineer คุณแม่อยากให้พวกเราเป็น engineer
ตอนนั้นนะตอนนั้นมปลาย
สมัยก่อนตอนนั้นตอนเด็กๆคุณแม่บอกว่าเนี่ยเฮ้ยประเทศนี้ดี economy ดี การเรียนฟรีอีกอ้าวทำไมรออะไรไปสักวันหนึ่ง
เขาก็เลยส่งเราไปชิมลางโดยการส่งไปเป็นแลกเปลี่ยน 1 ปี
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งใน1 ปีนั้นตอนนั้นคือคุณม.4 ม.5 เนาะ
ม.4ใช่ค่ะเกรด 10 อายุ 15ขวบ
ก็เด็กเป็นการไป โอ้ไกลๆบ้านครั้งแรกเลยไหม
ไกลบ้านครั้งแรกค่ะครู
ต้องย้อนกลับไปเนาะคือบอกว่ามาเยอรมันเนี่ยตั้งแต่ปี 2014 เยอรมันคือใหม่ใช่ไหมคะสำหรับแวดวงคนไทยสำหรับ่
ใช่ ใช
ในกลุ่มเพื่อนก็คงไม่มีค่ะ
ก็ตอนที่หนูแนทกับนัทมาแลกเปลี่ยนนะคะคือ2006
โอ้โห
ก็คือเป็นยุคที่พูดได้เลยว่าคนเลือกมาเยอรมันน้อย เพราะหนึ่งตอนไปสมัครแลกเปลี่ยนนะคะมันจะมีเกณฑ์อายุว่าคุณต้องอายุ 15 หรือ 16 ก่อน คุณถึงจะมาเยอรมันได้ ก็คือมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาเยอรมันก็มาได้
ต้องมีเกณฑ์มีหลักของเขา
ต้องมีเกณฑ์ใช่ภาษาด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก่อนมาเนี่ยคือเราได้เรียนภาษาเยอรมันนิดหน่อยไหมคะ
ได้เรียนนิดหน่อยนิดหนึ่งนิดแบบนิดมากๆ
นิดหน่อยจริง
ก็คือไปถึงก็คือพูดได้แค่แบบ Hallo ich bin Nat ich komme aus Thailand Punkt That's it
แต่1 ปีตรงนั้นเนี่ยนะคะก็คือเราก็อยู่กับครอบครัวเราก็ได้ไปโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยถามว่าที่บอกว่าเป็นไอเดียของคุณแม่เนาะจริงๆเราบิดเบือนอะไรไม่ได้เลยข้างกล้องนี่คุณแม่อยู่ตรงนี้นะทุกคนถ้าเล่าอะไรไม่จริงนี่คุณแม่จะสั่งคัดแล้วบอกว่ามันไม่จริงนะต้องพูดให้จริงให้ถูกอะไรแบบเนี้ย ก็คืออาจจะเป็นไอเดียที่เริ่มจากคุณแม่แต่พอเรามาปีนึงผ่านไปอะจอยกับมันไหม
ถามว่า joy ไหม joy เพราะว่าหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเยอะเหมือนกัน เพราะหนึ่งเราเป็นเด็กที่ไม่เคยทำอะไรเลย ก็คือมีพ่อแม่ทำให้ทุกอย่างเนาะแล้วก็ไปโรงเรียน มาที่นี่ปุ๊บ culture shock ไหมช็อกหนักหนักแบบ2-3เดือนแรกคือหนูช็อกไปเลยคือหนูเป็นคน friendly นะหนูเข้าคนได้ง่ายนะแต่พอมาถึงเนี่ยเฮ้ยทำไมเขาคุยกับเราแค่วันแรกแล้วเขาก็ไม่คุยกับเราแล้วอะแล้วหนูเป็นคนเอเชียคนเดียวในโรงเรียน
เอาหมายถึงที่โรงเรียนเหรอ
ที่โรงเรียนแล้ว family เนี่ยก็หนูว่า family เข้าได้ไหมเข้าได้แต่คือ culture ก็แตกต่างเพราะว่าเราไม่เคย
แล้วเรา 15เนอะ
อายุ15ครูตอนแรกก็เด็กอยากจะทำนู่นทำนี่แต่คือเขาก็จะมีกฎเกณฑ์ของเขาเพราะเขาก็มีลูกเหมือนกัน เพราะว่า host family มีลูกเด็กเด็กกว่าแนทก็เราก็เลยเหมือนกลายเป็นพี่สาวคนโตแล้วบทพี่สาวคนโตไป
รับบทนูนาไปออนนี่อะไรแบบเนี้ยอ่ะโอเคอ่ะแต่ว่าก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อาจจะทำให้เราอะทั้งสองคนทั้งนัดด้วยทั้งแนทด้วยได้รู้จักกับประเทศเนี้ยมากขึ้นหลังจากนั้นเราก็กลับไปแล้วก็เรียนเราก็เลือกเรียนสิ่งที่เราชอบก็คือมาเลือกในด้านวารสารใช่ไหมคะคราวนี้พอจบแล้วคาดว่าพอเป็นแฝดเนี่ยก็ต้องจบพร้อมๆกัน
ใช่ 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 ใช่โปะจบปีเดียวกัน
แล้วก็คือหลังจากนั้นก็มี plan ที่จะไปเรียนต่อเหมือนกันคราวนี้แยกสายเพราะว่านัทเรียนทางวิศวะแต่แนทเนี่ยเรียนวารสารแล้วคราวนี้ทำไงคือเคยคุยกันไหมว่าเอ้ยเราสองคนเนี่ยจำเป็นหรือว่าควรที่จะไปเรียนที่ประเทศเดียวกันหรือว่าจริงๆก็เปล่าหรอกเธอก็ไปฉันก็ไปแล้วมันมาบรรจบกันได้ยังไงเอ่ย
ค่ะ ใช่ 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 คือนัดเนี่ยค่ะมาก่อนแนท1ปีเพราะแนทมา2014นัดมา2013แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยเพราะเราสนิทกันด้วยสนิทกันเป็นฝาแฝดที่สนิทกันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้านัดไปแล้วเราก็อยากไปประเทศเดียวกันแต่คือตอนนั้นนะคิดอยู่ในใจแล้วว่าไม่เห็นตัวเองในประเทศอื่นละกันเพราะว่าหนึ่งเรายังมีความรู้ภาษาเยอรมันอยู่นิดหน่อยยังพอพูดไทยได้เพราะว่าถ้าไปอังกฤษก็คือโอเคพูดภาษาอังกฤษ ไม่ได้อยากไปขนาดนั้นเพราะว่าเรียนภาษาอังกฤษมาอยู่แล้วทั้งชีวิต แล้วก็ประเทศอื่นก็คือต้องพูดภาษาเขาได้อะเนาะครูมันก็เลยรู้สึกว่าโอเค
เรามีพื้นน่ะเรามีทุนเรามีทุน
เรามีพื้นใช่เรามีทุนงั้นเราไปประเทศนั้นละกันแต่ก็คือกว่าจะหาที่เรียนได้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นกลับมาตรงนี้คืออย่างของนัทเนี่ยถ้าเขาหาด้านวิศวะจริงๆก็คือมันเยอะไปหมดคือต้องเลือกมากกว่าถ้าใช้ว่าสายนั้นนะต้องหาข้อมูลออกมาเพื่อเลือกดีกว่าว่าหลัก่สูตรไหนตรงใจเมืองไหนตรงกับความต้องการแต่อย่างขอ่งแนทเนี่ยจากวารสารคุณข้ามสายมานิดนึงตอนแรกคิดไหมคะว่าเอ้ยทำไมเราไม่มาต่อยอดด้านวารสารต่อไปหรือทำไมเราบิดมาเป็นด้าน
ค่ะ ใช่ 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 ใช ใช อืม อืม
Business เกี่ยวไหมที่เราวางแผนไว้ว่ามองไปไกลขนาดนั้นเลยไหมว่าอุ้ยถ้าเรียนจบวารสารแล้วเราจะอยู่ต่อความยากง่ายหรือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นความอยากบิดของเราจากแค่อยากบิดเฉยๆ
อืม อืม ก็คือความจริงแล้วก็พยายามหาเพราะว่าเยอรมันเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราจะเปลี่ยนสายอะมันยากก่อนที่แนทมาแนทก็จะหา university ที่ตรงกับสิ่งที่เราเรียนมาแล้วก็คือแนทอะได้ Uni Köln เรียน media มันก็จะมีความคลับคล้ายคลับคลากันใช่ไหมคะจากที่มาแต่ว่าพอมานั่งดูแล้วเนี่ยว่าเราต้องซ้ำกี่วิชา
วิชา
โอ้โหครู calculate ไป calculate มาเราต้องซ้ำอีก2กับ2ปีเพราะว่ามหาลัยที่เนี่ยค่ะเขาจะดูว่าเราจบอะไรมาแล้วเทียบได้ไหมอะไรได้บ้างและอะไรที่เราไม่มีเราต้องมาเรียนซ้ำ เพราะไม่งั้นเขาจะบอกว่า background คุณมีไม่พอ สำหรับที่จะเรียนปริญญาโท
นั่นหมายความว่าจริงๆไอเดียแรกเนี่ยคุณก็อยากมาต่อด้าน media ซึ่งเป็นการต่อยอดวารสารที่เรียนมาแต่ว่าพอเทียบหลักสูตรหรือเขาเทียบวุฒิเราเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับให้เรียนป.โทแต่ว่าบังคับไปลง
ใช่ ปอตรี
บางรายวิชาที่เหมือนกับต้องเก็บ
ซึ่งมันเยอะมากค่ะครูพอฟังแล้วเอ๊ะเราเรียนธรรมศาสตร์มานะก็ไม่น่าจะต้องมาซ้ำเยอะขนาดนั้นนะดูไปดูมา2 ปีครูปริญญาตรีนะและยังไม่รวมโทที่ต้องเรียนอีกอ้าวแสดงว่า
ฉันใช้เวลาเนิ่นนาน
ต้องคิดไว้แล้วว่า5-6 ปีเพื่อจะเรียนโทเอ๊ะ
ไม่ไหวเนาะ
หนักอยู่นะ
ก็เลยขยับไปเป็นคราวนี้
ไปหนูก็เลยลองหาไหนลองดูอันอื่นซิว่าไปอะไรได้บ้างก็เลยลองเริ่มดู business แต่ business ก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าหนึ่งมันต้องสอบก็คือไม่ได้สอบกับมหาลัยค่ะแต่เราก็ต้องโชว์ว่าเฮ้ยเราได้ภาษาอังกฤษอย่างนี้นะเราแล้วสิ่งที่สำคัญเพราะว่านี่เลือกเรียน MBA ก็เลยต้องมีประสบการณ์การทำงานแล้วก็ต้องคุยกับ consult ที่บริษัทมหาลัยว่าเฮ้ยเราจะเข้าเรียนได้ไหมก็คือ process มันก็มีเยอะเหมือนกัน
อันนี้หลักสูตรที่แนทมาเรียนนะคะท้ายที่สุดเป็น MBA เป็น Uni Köln
ไม่ใช่ค่ะ MBA Cologne Business School
อ๋อโอเค
ใช่
จริงๆโรงเรียนนี้ได้ยินชื่อมานานมากก็โด่งดังเหมือนกันในด้าน
ใช่ ใช่
business นะคะมีที่มันไฮมีที่เคิร์นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็คุยกับเขาในการเข้ามาในการเปลี่ยนสายก็อาจจะโชคดีด้วยมีประสบการณ์การทำงานมาแล้วบ้าง
ใช่ ใช่
ก็เข้าไปเรียนหลักสูตรเป็นหลักสูตร MBA แท้ๆเลย
MBA แท้ๆ2 ปี full time ค่ะเขาจะมีให้เลือกว่าคุณจะเรียนสมมติว่าคนที่อยากทำงานไปด้วยก็จะสามารถเลือกเรียน MBA Fast Track ได้ก็คือจะประมาณปีครึ่งแล้วก็เรียน part time ไม่ได้เรียนเต็มเวลาแต่ก็คือคุณก็ต้องทำงานแล้วก็ไปเรียนตอนเย็นแล้วก็เรียนเสาร์อาทิตย์เต็มวัน
อ๋อเหนื่อยเหมือนกัน
อันนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันก็เลยเลือกเรียนเป็น2 ปีเพราะยังไงเราจะมาเพื่อมาเรียนอยู่แล้วงั้นเรียน2 ปีเต็มให้เต็มหลักสูตรแล้วก็จบจะได้หางานดีกว่าเพราะว่าบอกแม่ว่าฉันอยากมาเยอรมันฉันอยากมาเรียนปริญญาโท จะเอามหาลัยอะไรดีแม่บอกงั้นเธอก็ไปทำการบ้านมาสิ ถ้ารู้ว่าต้องไปซ้ำเนี่ย แล้วเธอจะไปไหนต้องไปเลือกมาแล้วมา propose ให้แม่ฟังว่าโอเคค่าเรียนเป็นแบบนี้นะฉันจะจบไหมคิดว่าตัวเองเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมา
อ่าโอเค
plan ให้คุณ
เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วตอนนั้น
ใช่หนูคุยกับมหาลัยเยอะมากค่ะพี่
ก็เหนื่อยไปแล้ว
เหนื่อย step แรก
step หนึ่งตั้งแต่ตอนนั้นก็คือต้องคุยกับมหาวิทยาลัยแล้วก็ต้องคุยกับคุณแม่อีกคุณแม่เหมือนหลอกเลยอะแบบเออฉันพาให้เธอมาแลกเปลี่ยนละเธอชอบประเทศนี้ละต่อไปเธอต้องดิ้นรนแล้วนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ ใช่
เธอต้องดิ้นรนละ
ใช่แล้วค่ะ
อะแต่ก็เรียกได้ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ได้มาเรียนที่โคโลนซึ่งนัดก็อยู่อาเคนซึ่งใกล้ๆกันก็ perfect
ใช่ ใช่ ก็คือความจริงแล้วอะเลือกมหาลัยทุกอย่างที่อยู่ใน NRW ก็คืออยู่ในอะไรก็ได้ที่อยู่ใน region เดียวกันนัด
จะได้ใกล้ๆกัน
อันนั้นคือ goal แรกใช่
โอเคก็มีเหมือนกับ criteria ของเราในเรื่องนี้
ใช่ ใช
ซึ่ง่เขาก็สบายเขาเลือกได้อย่างอิสระเพราะเขามาก่อนถูกไหมเขาก็มีสิทธิ์เลือกก่อนอ่ะโอเคพอทีนี้พอเรียน2ปีในช่วงเวลา2ปีที่เรียนคิดว่าหลักสูตรเนี่ยที่เรามาเรียนเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหมหลักสูตรให้อะไรกับเราบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องเพราะว่ายังต้องบอกว่า Business school ที่เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเขาเน้น networking เนื้อหาคือเข้มข้นเพราะเราไม่เคยหนูไม่เคยเรียน business มาดังนั้นถามว่า เนื้อหายากไหมยากแต่ถ้าโอเคก็ต้องพุทเหมือนเขาเรียกอะไรต้องต่อสู้ใช่ก็คือการเรียนไม่ง่ายแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราได้
ต่อสู้เนาะ
network และเราก็เหมือนได้ สิ่งที่ชอบมากๆสำหรับ MBA ที่นี่คือการที่เราได้เรียนรู้ไปด้วยกับคนที่มีประสบการณ์มาแล้วเพราะทุกคนต้องมีประสบการณ์การทำงานมาเพราะแนทกลายเป็นเด็กที่สุดในห้องกลายเป็นเด็ก baby ในห้องเพื่อนส่วนใหญ่จะทำงานมาแล้ว15ปี10ปีบริษัทส่งมาเรียนเพราะว่า MBA มันสำคัญถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำงานใน management level ก็คือมันก็คือบริษัทก็เลยส่งมาเยอะค่ะก็เลยเป็นการเรียนรู้ที่ดีมาก
ก็คือถ้ามองในแง่ร้ายนิดนึงก็คือเราเหนื่อยแหละเพราะเขาพูดอะไรกัน
เหนื่อย
discuss ตลอดเวลาอยู่แล้วในการเรียนแบบนี้
ถูกต้องใช่ค่ะ
เขาก็จะมีเหมือนกับประสบการณ์ตรงนู้นตรงนี้ซึ่งพอเรา blank blank หน่อยเนี่ยเราก็จะต้องเหนื่อยแหละแต่ว่าข้อดี่ก็คือเราก็เขาเรียกว่า
ใช่ ใช
profitieren คือดึงประโยชน์จากตรงนี้ได้เต็มที่เลย
ใช่ ใช่เต็มที่
อ่ะ2 ปีก็จบไป
ค่ะ
ก็เหนื่อยไปอีก step หนึ่งคือเหนื่อยหลายตุ๊บมากทุกคนตุ๊บตั้งแต่หาข้อมูล
ใช่
<laughs> มาเรียนก็ต้องแบบเป็นนัด baby อยู่ในคลาสเราก็ต้องต่อสู้นะแล้วพอเรียนจบ
ค่ะ ใช่
เป็นความฝันของหลายคนครูเชื่อว่าเอ้ยเรามาเรียนที่นี่แล้วเยอรมันก็เปิดโอกาสอยากจะไม่ว่าจะอยากอยู่สั้นหรืออยู่ยาวครูคิดว่าทุกคนที่เรียนจบที่เนี่ยอยากลองทำงานที่นี่เพื่อเหมือนกับพิสูจตัวเองดูซิว่าเอ้ยที่เราร่ำเรียนมามันยังไงแต่ว่าขั้นเนี้ยไม่ง่ายเลย
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ ไม่ง่ายเลย
มันยังไงไหนเล่า
ก็คือแนทจบแนทอะให้เวลาตัวเองแค่3 เดือนโอเคอันนี้ก็
โอ้โห 3 เดือน
pressure ตัวเองไปนิดนึง ให้ตัวเองเพราะว่าไม่อยากให้คุณแม่กับคุณพ่อส่งเงินมาแล้ว
อ่
เพราะว่าการที่มาเรียน Business school ก็คือมันไม่ได้ฟรีก็เลยบอกว่าโอเค
มันใช้เยอะเนาะ
ขอเวลา 3 เดือน ก็คือมันก็ความจริงมันก็น้อยไปครับ หนูว่า pressure ตัวเองเกินไป แต่ว่า 3 เดือนเนี้ยถ้าหางานไม่ได้ ตอนนั้นก็อีโก้ด้วยแหละโอ๊ยฉันอยู่เมืองไทย ฉันได้งานทำไม่น่าจะหายาก เรียนจบมาใหม่ๆ MBA โอ้โหใครจะไม่อยากให้ทำงาน ก็เลยบอกตัวเอง 3 เดือนนะ ถ้าไม่ได้กลับบ้าน
โอ้ย
โอ้ครูหนักอยู่
เกือบไม่มีแนทที่ Düsseldorf ในวันนี้แล้วนะเนี่ย
หนักอยู่ใช่ ก็คือก็ตอนนั้นบอกแม่ว่าโอเคไม่อยากให้ส่งเงินมาแล้ว3 เดือนละกัน แล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงถ้าไม่ได้ก็กลับละกันใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นใน3 เดือนนี้เนี่ย
ครูหนูเนี่ยนะส่งแอปพลิเคชันไปเยอะที่สุดในชีวิต ที่คนบอกว่า 30 เยอะเนี่ยไม่จริงน้อย
เนาะ
ส่งเยอะมากก็คือส่งแล้วบางทีก็ไม่โดนตอบ ส่งทุกวันคือบอกตัวเองว่าวันทุกวันต้องส่งแอปพลิเคชัน
ถ้า3 เดือนส่งทุกวันนี้ต้อง90แล้วนะอย่างน้อย
เยอะเยอะมาก เยอะแบบเยอะมาก แต่คือส่งแบบบางทีก็แบบอะไรก็ได้ขอให้ได้ก่อน เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนวีซ่า เพราะว่าโอเคเยอรมันนะคะไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังเป็นอยู่ไหม มันจะมีวีซ่าชื่อ job seeking visa ก็คือคุณเรียนจบ คุณจะสามารถ apply วีซ่านี้ได้แล้วก็อยู่ได้ต่อปีครึ่ง
อืมยังมีอยู่
ตอนนั้นก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าไม่ได้จริง ๆ อาจจะลองเปลี่ยน
เป็น job seeking นี้
job seeking visa แต่ต้องย้อนไปนิดนึงตอนที่เขียน thesis อยู่ ตอนที่เขียน Master Arbeit ทำงานกับ Trivago เป็น student job คือตอนนั้นหาไว้แล้วเพื่อปูทางว่าใน CV เนี่ยต้องมีบริษัทเยอรมันอยู่ใน CV พอเรียนจบปุ๊บ เขาจะได้เห็นแล้ว เฮ้ย คุณเคยทำงานกับบริษัทเยอรมันมา แสดงว่าคุณ
น่าจะเอา
น่าจะโอเคอยู่ใช่
ตัวรอดได้
Trivago ก็เป็นบริษัทใหญ่ใน Düsseldorf ก็อยู่กับ Trivago ตอนเขียน master จบ แล้วคือตอนนั้นเขาก็ offer งาน แต่ว่าที่ทำมาที่ตอนเป็น student มา มันเป็นพอมาลองทำงานใน Trivago จริงๆ มันไม่เข้ากับสิ่งที่เราอยากทำในอนาคต แต่ก็คือเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในใจว่าเฮ้ย แต่ไม่ได้อยากได้ ก็เลยลองหา option อื่นด้วย ก็เลย pressure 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 ตัวเอง
แล้วได้ไหม
ได้ค่ะ
ใน3 เดือนเหรอ
ครูแต่กว่าจะได้ก็ <laughs> ไม่ง่ายค่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะส่งใบสมัครร่อนไปอ่ะมันเยอะแยะอยู่แล้วแล้วบาง่ที่อ่ะครูก็คิดว่ามันอาจจะเป็นวัฒนธรรมที่อาจจะไม่ได้ดีมากของเยอรมันแต่บางที่ก็คือเขาไม่ตอบเลยแหละเขาก็หายไปเฉย
ใช อืม ใช่ อันเนี้ยมีอันหนึ่งที่ไม่เคยบอกแม่กับนัดด้วยซ้ำเพราะว่าใช่จะได้รู้วันนี้
อุ้ยจะได้รู้วันนี้เลย
ก็คืองานที่ได้หลังจาก Trivago จากที่เรียนจบค่ะ หนูส่งแอปพลิเคชันไปแล้วมันอยู่ใน Düsseldorf แล้วหนู walk in เข้าไป reception บอกว่าเฮ้ย ฉันส่ง CV มา มีใครที่ฉันจะสามารถเดินขึ้นไปคุยได้ไหม เพราะอยากได้งาน
เออ
ก็คือ desperate อะครูก็คืออยาก
เออต้องแบบบุกเข้าไปเลย
ต้องบุกเข้าไป
แต่ไม่ใช่งานนี้ใช่ไหมที่ได้
ไม่ มันคืองานที่หนูทำมาห้าก็คือหลังจากเรียนจบแล้วก็ได้ทำไป5
งานนั้นเหรอ
ปี
ก็คืองานนี้อ่ะเขาฉันมาต่อกันดีกว่า
ใช่
ก็คือใน3 เดือนนี้มัน pressure จริงๆ ถ้าเกิดว่าบอกคนรุ่นถัดๆไปแล้วกัน ตอนนี้เราก็เป็นรุ่นใหญ่แหละรุ่นพี่
ค่ะ
ว่าบางทีเนี่ยการตั้งแผนอ่ะมันต้องมีอยู่แล้ว แต่บางทีต้อง
ต้องเผื่อใจ
ให้มันเป็นจริงได้ใช่ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ด้วยคุณสมบัติต่างๆ แล้วเนี่ยเราก็เรียกได้ว่าเราก็มั่นใจในคุณสมบัติเราแต่อย่างไรก็ดีการที่เราที่เป็นต่างชาติเนี่ยมาสู้ในตลาดแรงงานที่ประเทศอื่นบ้านเมืองอื่น
ใช่
มันก็คือแข่งกับเจ้าของภาษาแล้วแข่งกับต่างชาติอื่นๆ
ไม่ได้ง่าย ใช่ ใช่
แต่คุณก็ได้งานนี้ที่บอกว่าทำมา 5 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยงานแรกเนี่ยอยากได้มากก็เลยพุ่งไปทำไมเขาไม่ตอบได้ไหมได้คุยกับใครแล้ววันนั้นที่คุณพุ่งไปหาเขาคุณได้คุยกับใครไหม
ได้คุยขึ้นไปคุยกับ HR
อ่า
reception คือส่งไปคุยกับ HR แล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราเพิ่งเรียนจบเราส่ง CV มาวันนี้คุณได้เห็นไหมฉันคิดว่าฉัน qualify กับงานคุณนะ
ส่งวันนี้แล้วบุกไปเลย
ใช่วันเดียวกัน
โหดมาก คือครูคิดว่าการHR เยอรมันโหดแล้ว คุณน่ากลัวมากคนนี้โหดกว่า HR เยอรมัน
อยากได้งาน
เอออยากได้มาก
desperate
เขาเห็นเราเขาเห็นความอยากแบบความตั้งใจของเรา
ใช่เพราะหนูบอกว่าเฮ้ยเนี่ย job description ที่คุณเขียนมาฉันตรงทุกข้อมีอะไรที่ไม่อยากจะรับเราเพิ่งเรียนจบมีอะไรที่เราไม่สามารถ offer
แล้วผลจากการครูสงสัยเลย ผลจากการคุยวันนั้นเขาบอกเออโอเคเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปหรือว่าคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย
เขาก็บอกเดี๋ยวเขาจะโทรกลับมาแล้วเขาก็โทรกลับมาจริงๆเพราะเขาก็คงเห็นว่าเรากล้าที่เราเดินเข้าไปในบริษัท
เขาก็โทรกลับมาแล้วไปสัมภาษณ์จริงๆจังๆอีกไหมหรือโทรกลับมาแล้วได้
ใช่ค่ะ โอ้ยสัมภาษณ์3รอบค่ะครูมี
โอ้
live case study ด้วยก็คือสัมภาษณ์รอบแรกกับ manager ก่อนรอบ2กับ HR แล้วก็ director แล้วรอบสุดท้ายต้อง live case live study ก็คือไปถึงปุ๊บเขาให้ case study มานั่งทำ 15 นาทีแล้วก็
แล้วก็ทำทำ
present
สายงานนี้ดูเดือดแบบนี้เสมอทีนี้เดี๋ยวกลับมาก่อนว่าใดๆเนี่ยเวลาที่คุณสมัครสัมภาษณ์เนี่ยทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเยอรมันหรือทั้งสองภาษา
ใช่ ตอนที่สมัครอันนั้นเป็นภาษาอังกฤษค่ะเพราะว่างานอ่ะเป็นตัวภาษาอังกฤษแต่ก็บอกเขาว่าเราพูดภาษาเยอรมันได้นะ
เขาก็จะได้ไม่ต้องกังวลในส่วนนี้ว่าเอ้ยเราอยู่เยอรมันเราก็พูดภาษาเยอรมัน่ได้
ใช่ ใช
แต่ว่าตอนเรียนปริญญาโทที่เป็นของ
MBA
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษใช่ค่ะ
โอเคเข้าใจ ซึ่งภาษาอังกฤษของแนทนะมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าเรียนที่ไทยก็เรียนอินเตอร์เรียนอะไรทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
แต่พอมาที่เยอรมันด้วยภาษาจากแลกเปลี่ยนติดต่อสื่อสารได้ แต่ตอนหลังก็คงต้องมาเก็บภาษาเยอรมันเดี๋ยวเราค่อยไปตรงนั้น
ใช่ ได้
ทำงานเนี้ยที่เราบุกเนี่ยกว่าจะได้มาเราได้มาสมใจเราทำอยู่5ปี
ใช่
แล้วทีนี้คือหลายๆ ครั้งอะค่ะมันจะเกิดความขัดแย้งกันทางความคิด เพราะว่าถ้าคิดแบบไทยแบบสมัยหนึ่งในยุคหนึ่งเมื่อเราได้งานที่ดีบริษัทที่ดีบางทีเราจะเริ่มที่นี่แล้วก็ไปจบที่นี่
อืม
แต่จริงหรือเปล่าหรือมันเป็นเหตุผลของแนทหรือเปล่าว่าที่เยอรมันเนี่ยอยากเติบโตต้องย้ายงาน
อืม จริง1,000,000%บอกได้เลยว่าถ้าอยากจะเห็นตัวเองอยู่ใน career growth ต้องเปลี่ยนงาน อย่างแนทเนี่ย5ปีถือว่าเยอะนะคะสำหรับคนหลายๆคนที่คุยมาเฮ้ย5ปีถือว่าเยอะเพราะแนทเดี๋ยวต้องเล่าก่อนว่าแนทอยู่บริษัทชื่อ BBDO ก็คือเป็นแบบ global advertising agency ซึ่งก็มีในเมืองไทยเหมือนกัน ซึ่งทำมา5ปีแล้วรู้แล้วว่าเริ่มไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะไปต่อ คือเอเจนซี่เป็นงานแรกที่ได้เรียนรู้เยอะมากๆก็คือเพราะว่าแนททำงานคนเยอรมันเยอะด้วยแล้วก็คนต่างชาติเยอะดังนั้นเราทำให้เราเรียนรู้ว่าเนี่ยการทำงานของคนที่เนี่ยเป็นยังไง culture เป็นยังไงเราต้อง เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง project management เป็นยังไง แต่ว่าพอ 5 ปีเนี่ย เราก็อยากจะเปลี่ยน เรารู้ตัวเองแล้วว่าเฮ้ย เริ่มตัน รู้สึกว่ามันอยู่ใน comfort zone ที่ทำมาทุกวัน 5 ปี คือความจริงมันก็แล้วแต่คนว่าความคิดเป็นยังไง แต่สำหรับแนทรู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะโตไปอีกด้านหนึ่งแล้ว เพราะว่าความฝันคือเป็นเอเจนซี่ปุ๊บ เรามีลูกค้ามาสั่งใช่ไหมคะว่า ฉันให้เงินคุณเนี่ย คุณต้องทำงานออกมาให้ได้ เราอยากเป็นลูกค้าเอง อันนั้นก็คือกูเขาบอกว่าฉันอยากเป็นลูกค้านะ พอ 5 ปีปุ๊บ เริ่มลองหาแล้วอะรู้ว่าตัวเองยังโตได้ใน BBDO นะคะ แต่ว่าเราอยากจะ challenge ตัวเองใหม่
พอหางานครั้งที่สองเรียกว่าครั้งที่สองแหละเพราะครั้งแรกมันคืองานแรกเราก็อยู่ยาวมา
ใช่ครั้งที่สอง ใช่
ทุกอย่างมันเริ่มง่ายขึ้นไหมจากประสบการณ์จากเหมือนกับ turn pro ที่เราแบบสั่งสมมาอะไรแบบเนี้ยมันไม่ทุกข์ทนเหมือนรอบแรกที่หางานแล้วไหม
ไม่ง่าย
<laughs> ก็ยังไม่ง่ายนะทุกคน
ยังไม่ง่าย เพราะว่าจากเอเจนซี่ปุ๊บไปลูกค้าเนี่ยไม่ง่าย เพราะหนึ่งเราต้องไปพิสูจให้เขาเห็นอีกว่า เฮ้ย เราสามารถเป็นลูกค้าตัวเองได้นะ เพราะว่าคนบางทีส่วนใหญ่ค่ะ ถ้ามาจากเอเจนซี่เขาก็จะเติบโตไปในเอเจนซี่อื่นเอเจนซี่อื่นเอเจนซี่อื่นแต่พอแนทอะไม่อยากเปลี่ยนเอเจนซี่แล้ว อยู่มา 5 ปีก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย งั้นฉันไปสมัครลูกค้าละกัน แต่ก็ต้องพิสูจให้เขาว่า เฮ้ย เรามี project skill ขนาดนี้ เรามีอะไรที่จะ offer คุณเยอะนะ มาทำงานด้วยกันเถอะ
แล้วก็จนได้บริษัทที่สองซึ่งบริษัทที่สองทำอยู่นานไหมคะ
ใช่ ทำ2 ปีค่ะ บริษัทชื่อ PVH เป็นเจ้าของ Tommy Hilfiger กับ Calvin Klein เพราะแนทเห็นตัวเองในบริษัทอยู่ใน corporate ชอบทำงานบริษัทใหญ่ เพราะมันจะมี process ถึงแม้มันจะมี politics มากมายก่ายกอง และโชคดีมากว่าบริษัทแรกที่ได้อยู่ใน corporate ก็คือเป็นบริษัทชื่อดังที่ทุกคนรู้จักทั่วโลก
มันก็เป็นการปูที่ดี
ใช่
มันก็คงเป็นจุด
ค่ะ
แต่ว่าเวลาที่หางานที่สองอย่างเงี้ยครูถาม ชีวิตก็ไม่ค่อยจะเคยหางานกับเขายังเราก็สามารถพอเรามีงาน job แล้วแรกหรือว่ามี job อยู่ มันก็ง่ายขึ้นเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องสละ job เก่าจนกว่าเราจะได้ที่ใหม่ที่เราพึงพอใจ
ใช่คือถูกต้อง อันนั้นก็เป็น worry ที่ไม่ worry มาก เพราะว่าเรายังมีงานประจำอยู่ เราไม่ได้โดน lay off ไม่ได้บริษัทไม่ได้มีปัญหา ดังนั้นถ้าไม่ได้ก็หาใหม่
ก็
อันนั้นคือที่บอกตัวเอง
จนกว่าที่เราจะได้ที่เราพอใจ
จนกว่าที่เราจะได้ที่เราพอใจ ใช่ค่ะ
แล้วพอ move ไปทำตรงนั้นอยู่2 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ก็ทำ marketing
มันเกิดอะไรอีกทำไมมันยังไม่สู่จุดพอใจหรือเราก็ไปแล้วก็เรียนรู้ว่าอุ้ยมันไม่ใช่ หรือว่าเป็นเพราะว่าจะต้องการย้ายไปต่อเพื่อ career path อย่างที่คุณบอก
มองใน reality นะคะสองอย่างที่คนเปลี่ยนงานที่นี่หนึ่งคุณอยากได้ salary jump รู้ว่าเฮ้ยโอเค ปัจจุบันเราได้เงินเท่านี้ เราอยากได้ก้าวกระโดด ในบริษัทกว่าจะได้ก้าวกระโดดไปที่สิ่งที่เราอยากได้อะยาก
เพราะเขาจะไต่ไปเนาะทีละนิด
มันก็จะค่อยๆ5% 2%แล้วแต่บริษัทเป็นยังไง แล้วแต่ economy ของประเทศด้วยซ้ำค่ะ ถ้าเราอยากได้จะได้step ต่อไปเนี่ย เราก็ต้องหางานใหม่ เปลี่ยนงาน
อันนี้ก็เป็น step ของเรา
ใช่ ก็รู้สึกว่าทำมา 2 ปี รู้สึกว่าความจริงงานสนุก แล้วมันก็ fast pace แฟชั่นก็น่าสนใจอยู่แล้ว แต่เรารู้สึกว่าแนทอะชอบทำอะไรที่เป็น strategy ชอบทำอะไรที่มันเป็น bigger picture เพราะว่าพอทำแฟชั่นอ่ะมันจะ operative มากๆ เพราะว่าทำ digital marketing มันก็คือทุกอย่างมันมาจากอเมริกาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์อเมริกาใช่ไหมคะ Calvin Klein กับ Tommy Hilfiger ก็คือทุกอย่างแค่มา adapt ให้เข้ากับตลาดที่เราดู แล้วตลาดที่แนทดูก็คือมี DACH ก็คือ Deutschland Österreich Schweiz แล้วก็ Eastern European countries ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน operative ไปนิดนึงงั้นเราลองหางานใหม่ละกัน
อ่ะก็เลยเป็นที่มาว่าคราวนี้แหละเราก็จะไปต่อเนาะก็คือมาอยู่ที่ล่าสุดนั่นก็คือที่
ใช่ ใช่
StepStone
Stepstone
ซึ่งเพิ่งเริ่มงานไปได้ไม่นาน
December
เนาะก็คงจะได้เรียนรู้อะไรอีกที่นี้เนี่ยนะคะเราคุยกันไว้หลังบ้านแล้วว่าถ้าในส่วนของวัฒนธรรมการทำงานรวมไปถึง
เยอะ
อุปสรรคหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราในฐานะผู้ที่เป็น workers ที่มาจากต่างชาติจะต้องมาปรับตัวที่นี่หรืออะไรยังไงเนี่ยเราอ่ะจะไม่คุยกับ
ใช่ เนี่ยคนเดียว
แนทคนเดียวเดี๋ยวเราจะเบิกตัวนัทมาด้วยในวิดีโอถัดไปแต่ว่าในส่วนของแนทเนี่ยครูก็อยากจะวนกลับมาว่าเท่าที่ครูฟังตั้งแต่มาเรียนปริญญาโท
ใช่ ดีค่ะ
มาจนถึงทำงานใน job ต่างๆอย่างเงี้ยข้อหลักๆอ่ะก็คือภาษาอังกฤษแต่
ค่ะ ปัจจุบันใช้เยอรมันละ
ปัจจุบันใช้เยอรมันแล้ว
สองงานสุดท้ายเนี่ยใช้เยอรมัน
จุดเปลี่ยนก็คือเรารู้ตั้งแต่แรกเลยว่ามันต้องใช้
ใช่
คือครูไม่ห่วงอย่างที่บอกว่าฟังพูดอะไรอย่างเงี้ยเรามีประสบการณ์จากการมาแลกเปลี่ยนในปีนั้นแล้วยิ่งมาตอนเด็กอะทักษะในการที่จะแบบ
ค่ะ อืม
into it กับภาษาครูว่ามันง่ายกว่าแต่ท้ายที่สุดพองานที่2กับงานที่3อย่างเงี้ยที่เราต้องเปลี่ยนมาตั้งแต่งานที่2แล้วละมั้งแนทต้องแบบ
ใช่
vertiefen หรือลงลึกกับภาษาเยอรมันตัวเองบ้างไหมคะ
ต้องลงค่ะพอเราดู Market ที่เป็น DACH และอันนั้นอะคือเยอรมันล้วนแล้วส่วนใหญ่เพราะแนทต้องทำแนททำ marketing ใช่ไหมคะก็ต้องทำงานกับเซลล์เยอะ เซลล์ไม่ชอบพูดภาษาอังกฤษที่อยู่กับ DACH เนี่ย region เนี่ยคือเขาจะ comfortable กับการที่จะพูดภาษาเยอรมันถ้าเราพูดภาษาเยอรมันไม่ได้ปุ๊บเขาจะไม่อยากคุยกับเราละ เขาจะบอกว่า you มีคนอื่นไหมที่พูดภาษาเยอรมันได้ในทีมอยู่
อืม
อ่ะอันนั้น confidence เริ่มหายแล้วแล้วบอกเฮ้ยไม่ได้ฉันต้องโชว์สิว่าฉันพูดได้ก็เลยเพราะว่าพูดภาษาเยอรมันได้อยู่แล้วอาจจะไม่ได้ถึงขั้น business German นะตอนนั้นแต่เราก็บอกเฮ้ยลอง แล้วก็เริ่มคุยภาษาเยอรมันกับเขามาเรื่อยๆพูดผิดพูดถูกก็บอกว่าถ้า
อืม
you ไม่เข้าใจเดี๋ยวขอเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะแล้วกลับมาภาษาเยอรมันใหม่
แต่เขาก็ยัง comfort กว่า
เขาก็ comfort
เพราะว่าหลายคนครูอยากให้เราเน้นตรงเนี้ยว่าหลายคนโดยเฉพาะคนไทยที่อาจจะ เติบโตจากประเทศไทยหรือว่าอยู่ไทยตลอดเนี่ยเราก็จะมีเหมือนกับจุดที่เหมือนกับบล็อกความคิดว่าบางคนถึงขั้นบอกว่าถ้าเกิดว่าเราพูดไม่ได้ดีอ่ะเราก็ไม่อยากพูดเพราะเรารู้สึกว่าอายแต่ตรงเนี้ยคุณต้องลืมมันไป
ค่ะ อันเนี้ยหนูต้องบอกเลยนะว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเองจริงๆ เพราะหนูก็คือทำงานมาแต่ภาษาอังกฤษล้วนๆ แล้วอยู่ดีวันหนึ่งได้อยู่มาอยู่ corporate ซึ่งส่วนใหญ่ 90%คือคนเยอรมัน มันคือ international environment แล้วค่ะ แต่ว่า ถ้าอยากจะ integrate จริงๆอ่ะต้องพูดภาษาเยอรมันได้ ไม่งั้นจะไม่มีเพื่อนที่ไปทำงาน หรือเขาอาจจะคุยนิดๆหน่อยๆผิวเผินแล้วก็ไม่คุยกับเราละ
เหมือนคนไทยเนาะเวลาเรา
เมาส์อ่ะครู
เมามันก็ต้อง
มันก็จะมันกว่าถ้าคุยภาษาเขา แล้วเราก็จะ integrate ได้เยอะจำได้เลยมันมีวันหนึ่งตอนทำงานที่ PVH นะคะ บอกเขาว่าพอทุกคนอ่ะแรกๆคุยภาษาอังกฤษกันแนทแล้วมันบอกวันหนึ่งเฮ้ยไม่ได้ละ เราก็เข้าใจทุกอย่างที่ you พูด เรามาเปลี่ยนเป็นพูดภาษาเยอรมันกันไหมเราจะเริ่ม present งานเป็นภาษาเยอรมันด้วย ถ้าพูดผิดพูดถูกแก้ให้ด้วยนะ แต่ถ้า you เข้าใจก็คือจบแล้วอยู่ดีมันก็เป็นเหมือน turning point นะคะวันหนึ่งอยู่ดีก็เริ่มคุยภาษาเยอรมันกับทุกคน แล้วเขาก็เริ่มพูดภาษาเยอรมันกลับ
แล้วก็ comfort ขึ้นเลยไหม
ก็เลย comfort ขึ้นมันเหมือนความมั่นใจมันเริ่มมา ทั้งที่รู้ว่าตัวเองพูดผิดบางมันก็มีgrammar ผิดบ้าง
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาใช่ไหมคะ ก็เลยแบบขอเพื่อนแบบเฮ้ยขอ colleague อะค่ะว่าเฮ้ย you ต้องช่วย I นะ เราอยากจะแบบทำให้เซลล์เห็นด้วยว่าเฮ้ยเราพูดภาษาเยอรมันได้
คนเยอรมันชอบเลยแหละแบบเนี้ย
ใช่เขาชอบมากเขาเห็นว่าเราพยายาม ไม่ต้องห่วงว่าผิดถูกอะไรพูดไปก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนจบที่ดีมากของการคุยกับแนทวันนี้เลยนะเพราะว่าอันนี้คือตัวอย่างแบบที่ครูอ่ะจะหาแบบคนตัวเป็นๆมาพูดกับพวกคุณได้ละเพราะว่าเวลาที่ครูอาจจะพูดกับเด็กๆหรือว่านักเรียนไปหลายคนก็จะแบบว่าครูเป็นครูสอนภาษาเยอรมันนะครูก็พูดได้สิแต่นี่ไงคะเนี่ยคือตัวอย่างที่เป็นบุคคลจริงแล้วก็ผ่านมาแล้วจริงๆแล้วคุณก็จะเห็นว่าในการที่เราจะเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเยอรมันเป็นประเทศที่ดีแล้วก็ยังเป็นประเทศที่ตอบโจทย์แต่ว่าจากที่แนทผ่านมาจากที่เราฟังประสบการณ์ของเขามาตั้งแต่เริ่ม
ค่ะ อืม อืม ใช่ อืม
ตั้งแต่เรียนจนจบมาทำงานหรือแม้ว่าเราจะเปลี่ยนงานใหม่ๆทุกช่วงของชีวิตเนี่ยมันจะมี challenge เสมอที่เราต้องก้าวข้ามแล้วก็ถ้าจะอยู่เยอรมันภาษาเยอรมันก็ยังต้องอยู่กับคุณ
ใช่ค่ะ จำเป็นมากจำเป็นมาก
มีอะไรฝากส่งไปถึงใครๆหลายๆคนที่ฟังอุ้ยตายละคุณพี่ออนนี่ของเราเลิศมากเลยอะไรแบบเนี้ยอยากจะแบบว่าเราจะลองมาบุกมาลุยมาใช้ชีวิตแบบนี้บ้างมีแบบข้อหรือคำแนะนำอะไรที่อยากจะฝากไปไหมคะก่อนที่ในคลิปถัดไปเนี่ยเราจะไปเจาะโลกแห่งการทำงานที่นี่กัน
ค่ะบอกเลยว่าภาษาเยอรมันเป็นภาษาที่ยากแต่ไม่ใช่เป็นภาษาที่คนจะพูดไม่ได้มันต้องมาจากความกล้าก่อนต้องคิดอยู่เสมอว่าพูดผิดพูดถูกพูดไปก่อนถ้าเขาไม่เข้าใจเราค่อยมาพูดใหม่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้แต่ขอให้พูดไปก่อน และเนี้ยคนเยอรมันเนี่ยจะ appreciate มากว่าเฮ้ยยูกล้าพูดนะแล้วเขาก็จะช่วยแก้ค่ะต้องมาจากใจจริงๆต้องแบบไม่มีความอายเช่นสมมติเริ่มง่ายๆเลยไปสั่งกับข้าวหรือไปซื้ออาหารไป grocery ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ไปซื้ออะไรก็ได้ลองพูดภาษาเยอรมันดูใช้มันไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันแล้วมันจะได้เอง
ใช่โอเคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ครูขอบคุณแนทมากๆที่อุตส่าห์สละเวลาอัมซัมสถาน
เป็นเกียรติมากค่ะ
มาให้ครูสัมภาษณ์โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะได้เจอกับแนทอีกแล้วก็เจอกับแนทด้วยในคลิปต่อไปซึ่งคิดว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันเพราะว่าหลายคนคงอยากรู้แหละ
ค่ะ อืม
ว่าวัฒนธรรมการทำงานหรือว่าการที่เราจะเติบโตต่อไปในโลกแห่งการทำงานที่เยอรมนีนั้นเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณแนทอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าขอบคุณคุณแม่ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะแอบสัมภาษณ์คุณแม่นิดนึง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เคล็ดลับการหลอกลูกมาเรียนเยอรมัน <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนเช่นกันนะคะที่นั่งฟังเราสองคนคุยกันแล้วคิดว่าน่าจะหยิบอะไรเก็บอะไรกลับไปได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วพบกันใหม่ในการสัมภาษณ์ครั้งต่อๆไปวันนี้แนทและครูดาวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Tschüss
สวัสดีค่ะ